เป็นที่ทราบกันดีว่า ภัยคุกคามด้านสิ่งแวดล้อม เป็นวาระสำคัญที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกมาอย่างต่อเนื่อง ระบบนิเวศที่สำคัญหลายแห่งถูกทำลาย สิ่งมีชีวิตหลายชนิดต้องสูญพันธุ์ไป สังคมโลกให้ความสำคัญกับปัญหาในลักษณะนี้กันอย่างกว้างขวาง ประเทศไทยของเราได้รับผลกระทบจากภัยคุกคามด้านสิ่งแวดล้อมหลายประการ สภาพอากาศที่แย่ลง ปัญหาภัยแล้งที่มีระยะเวลาที่ยาวนานและรุนแรงยิ่งขึ้น อีกทั้งภัยพิบัติต่างๆ ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกขณะ ได้ส่งผลโดยตรงต่อการดำรงชีวิตของคนไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กองทัพบก ในฐานะกลไกหนึ่งที่สำคัญของประเทศ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมมาโดยลำดับ โดยการรณรงค์เสริมสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ตลอดห้วงระยะเวลาที่ผ่านมา ได้แก่ โครงการพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมี โครงการปลูกต้นไม้สร้างฝายขยายคูคลอง สนองพระมหากรุณาธิคุณ และโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรติเป็นต้นสำหรับการฟื้นฟูป่าชายเลน นับเป็นส่วนสำคัญของการรักษาสมดุลระบบนิเวศ ที่เชื่อมต่อกันระหว่างดินและน้ำ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้น กองทัพบกได้ร่วมกับส่วนราชการ ภาครัฐ เอกชน ฟื้นฟูป่าชายเลนในทุกพื้นที่ของประเทศ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนกระทั่งปัจจุบัน มีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้นจำนวนมาก สำหรับพื้นที่สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกบางปูแห่งนี้มีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้นจำนวน สองร้อย ไร่ คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ป่าชายเลนเดิม ก่อให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสิ่งมีชีวิตบริเวณหน้าดินหลายสายพันธุ์ และเนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองทัพบกน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชายเลน แปดแสนสี่หมื่น กล้าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยการเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน เพื่อฟื้นคืนความสมดุลให้กับระบบนิเวศของป่าชายเลน ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิดโดยใช้รูปแบบการดำเนินงานแบบประชารัฐ เพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างความยั่งยืนในการดูแลรักษาผืนป่าชายเลน ที่ได้ร่วมกันปลูกให้เป็นแหล่งอาหารของชุมชน โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกภาคส่วน และเริ่มปลูกป่าชายเลนไปแล้ว ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน พื้นที่ป่าชายเลนได้รับการปลูกไปแล้วจำนวน สามร้อย ไร่เศษ และในวันนี้จะเป็นการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ โดยพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก ทั้งนี้เมื่อดำเนินโครงการบรรลุเป้าหมายที่กำหนด ประเทศไทยจะมีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไร่ ซึ่งนับว่าจะส่งผลดีต่อสภาพแวดล้อม ที่เป็นจุดเชื่อมโยงความอุดมสมบูรณ์ระหว่างดินและน้ำ ซึ่งถือเป็นการสร้างรากฐานความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติให้กับประเทศไทย ภูมิภาคและโลก สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดไป